สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ข่าวการเสด็จสวรรคต ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง เมื่อวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมา ไม่ได้แค่สร้างความเศร้าสลดให้แก่ชาวสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษเท่านั้น แต่ทั่วโลกต่างอยู่ในบรรยากาศอาลัยโศกเศร้าเสียใจ ต่อการจากไปของพระองค์โดยทั่วกัน เพราะพระองค์ทรงเป็นพระประมุขของ สิบห้า ประเทศ จาก ห้าสิบสาม รัฐสมาชิกในเครือจักรภพแห่งชาติ ด้วยสิริพระชนมพรรษา เก้าสิบหก พรรษา ทรงครองสิริราชสมบัติยาวนานที่สุดถึง เจ็ดสิบ ปี เป็นอันดับที่สองของโลก เป็นรองเพียงสมเด็จพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่แห่งฝรั่งเศส ที่ครองราชย์ เจ็ดสิบสอง ปี กับ หนึ่งร้อยสิบ วันเท่านั้นค่ะ มีการกล่าวถึงรหัสลับ แต่ไม่ค่อยจะลับ สำหรับพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการชั้นสูง หลังจากที่พระราชินีอลิซาเบธที่สองเสด็จสวรรคต ซึ่งเป็นที่น่าสนใจของชาวโลกมากค่ะ รหัสลับที่จะกล่าวถึงนี้จะขอแยกเป็นห้าประการด้วยกัน มีดังนี้นะคะ รหัสลับประการแรก หลังจากที่พระราชินีอลิซาเบธที่สองเสด็จสวรรคต เพื่อให้เป็นไปตามจารีตประเพณี เจ้าฟ้าชายชาร์ลส์มกุฎราชกุมารแห่งอังกฤษ ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่ ของสหราชอาณาจักรต่อจากพระมารดา โดยมีผลทันที ขึ้นเป็นกษัตริย์โดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องมีพิธีการใดๆ โดยยึดหลักพระราชบัลลังก์จะร้างกษัตริย์ไม่ได้ รหัสลับประการที่สอง บุคคลแรก นอกตำหนักบักกิงแฮมที่ได้รับแจ้ง เรื่องการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชินี คือนายกรัฐมนตรี ซึ่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ นางลิสตรัสแห่งสหราชอาณาจักร เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเมื่อวันที่หกกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเป็นงานพิธีสุดท้ายของควีนอลิซาเบธที่สองก่อนสิ้นพระชนม์ รหัสลับประการที่สาม นายกรัฐมนตรีทรัสและบุคคลอาวุโสอื่นๆ เตรียมเข้าร่วมพิธีรำลึก กษัตริย์ชาร์ลส์ที่สาม ทรงตัดสินใจกำหนดให้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงไว้ทุกข์คาดว่าเป็นเวลาหนึ่งเดือน ขณะที่รัฐบาลสหราชอาณาจักรจัดพิธีการรำลึกควีนอลิซาเบธที่สองอย่างเป็นทางการสิบวันและจำกัดงานรื่นเริงด้วย และยังมีพิธีสดุดีควีนอลิซาเบธที่สอง ด้วยการยิงสลุดหนึ่งครั้ง แทนการสดุดีครบรอบพระชนมายุของพระองค์ พร้อมพิธีลั่นระฆังจะมีขึ้นที่โบสถ์และสถานที่อื่นๆ และกำหนดให้มีการลดธงชาติครึ่งเสาอีกด้วย รหัสลับประการที่สี่ รหัสลำดับการสืบทอดรัชทายาท ขึ้นของราชกษัตริย์ อังกฤษซึ่งตอนนี้ได้เปลี่ยนไป เชิญรับชมตามแผนภูมิภาพที่นำเสนอได้เลยค่ะ โดยเริ่มต้นที่พระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม ซึ่งนับเป็นรัชทายาทลำดับที่หนึ่ง สำหรับรัชทายาทลำดับต่อไป ก็จะเป็นพระโอรสของพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม ส่วนลำดับรัชทายาทองค์ต่อๆไป ก็จะเป็นไปตามชาร์ตที่นำเสนอนี้เลยนะคะ รหัสลับประการที่ห้า เกี่ยวกับการตั้งชื่อกษัตริย์ของอังกฤษ คือสามารถเลือกชื่อใดชื่อหนึ่งมาหนึ่งชื่อ ในจำนวนชื่อเต็มที่มีอยู่ สำหรับที่ทรงเลือกพระนามว่าชาร์ลส์ที่สาม เรื่องนี้จึงน่าสนใจมากค่ะ ขอเริ่มที่พระราชประวัติของพระเจ้าชาร์ลส์ที่หนึ่งก่อนนะคะ พระเจ้าชาร์ลส์ที่หนึ่ง เป็นกษัตริย์ของอังกฤษ แต่ต้องถูกสำเร็จโทษด้วยการตัดพระเศียร ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่ออย่างยิ่งนะคะ แต่ก็ต้องเชื่อค่ะ เมื่อศาลได้ตัดสินว่า พระองค์ทรงเป็นทรราชในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชค่ะ เนื่องจากพระองค์จัดให้มีการเก็บภาษีเอง โดยปราศจากการอนุมัติจากรัฐสภา จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ทรยศ เป็นฆาตกรและเป็นศัตรูสาธารณะต่อประชาชนของประเทศอย่างร้ายแรง พระองค์จึงถูกลงโทษด้วยการตัดพระเศียร ส่วนพระเจ้าชาร์ลส์ที่สอง ทรงเป็นที่กล่าวขานว่า ทรงเป็นพระราชาเจ้าสำราญ ซึ่งหมายถึงการใช้ชีวิตในราชสำนักของพระองค์ที่เต็มไปด้วยความสนุกสำราญ และในช่วงปลายรัชสมัยของพระองค์ได้มีการยุบรัฐสภา และทรงปกครองโดยไม่มีรัฐสภา จนเสด็จสวรรคตเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า นับต่อจากนั้นเป็นต้นมาชื่อพระเจ้าชาร์ลแห่งกษัตริย์อังกฤษ จึงไม่มีใครตั้งชื่อนี้อีกเลย จนกระทั่งกาลเวลาผ่านมาถึงยุคนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง จึงมีกษัตริย์พระองค์ใหม่ในพระนามพระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม ซึ่งทรงเป็นประมุขแห่งสหราชอาณาจักรและอีกสิบสี่ประเทศเครือจักรภพ ทรงขึ้นครองราชย์หลังสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง พระราชชนนีสวรรคต หลังจากที่พระองค์ทรงครองตำแหน่งมกุฎราชกุมาร มาเป็นเวลานานกว่า ห้าสิบสาม ปี นับเป็นผู้ที่อยู่ในตำแหน่งรัชทายาทมายาวนานที่สุด และทรงเป็นกษัตริย์เมื่อมีพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา และทรงเป็นกษัตริย์ที่ขึ้นครองราชย์มีพระชนมายุมากที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษค่ะ